สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักและเคารพครับ มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคย วันนี้เจอกันอยู่ที่ ร้าน หมูกระทะครับพี่น้อง ไป กินนำกันครับพี่น้อง อากาศหนาวๆอย่างนี้ฝนตกรินพร้อมพี่น้อง นี่ครับพร้อมกิน แล้วเราเอาเอาสามชั้นก่อน
อืม
เอาไปใส่เตากัน มันหมู
เอาบ่
พอ
เดี๋ยวก่อน
ยับยับยับเดี๋ยวเจ้า
ยังอีก
นี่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  นี่นี่ อันนั้นไก่ไม่ต้อง
เอาบ่
มาครับพี่น้องลงมือครับ หลังจากที่เราได้ได้หยังแหน่ครับนี่ อันนี้
อันนี้สามสิบกีบ
อันนี้สามสิบกีบ ผ้าขี้ริ้วครับพี่น้องอันนี้
ครับ
อันนี้ไก่ทอดเนี่ย
อันนี้
อย่างอ๋อไส้กรอก นี่ตับครับ อันนี้หมูสไลด์ อันนี้หมึกกรอบแล้วก็กุ้ง อันนี้ อันนี้หมูหยัง หมูแดง หมูสามชั้นแม่นบ่ฮึ อันนี้ปลาครับปลาหมึกครับ อันนี้เอิ้นอิหยังวะนี่ อันนี้ไส้กรอก อันนี้เขาเอิ้นอิหยังนะ
เออ อิหยังวะ
<laughs> แล้วก็ไก่ย่อครับ ไก่จอ
เออ
ไก่จอ
ยออ้อย
มาครับพี่น้องลงมือ จดจัดเลยครับ อ่ำ โอ้ กินได้หลายได้อมื้อนี้ มื้อนี้
หิวข้าวพี่น้อง
กินข้าวหว่างตอนสิบเอ็ดโมง
ทันได้กินหยังอีกจ้ะ
บ่กินหยังเลย ไปหาหมอกลับมาครับ หิวเลย จ่าไปตั้งแต่อาทิตย์ก่อนพู้นน่ะ จ่าว่าสิมากิน นะครับ ลงมือ พี่น้อง ก่อนที่เราสิกินข้าวต้องล้างคาวก่อน <laughs> อ่ะ
ล้างปาก
ล้างปาก มาพี่น้อง อันนี้คืออ้อยเห็นปะ
หมูห่ออ้อย
อืม
มันจะหอม
มันหวานครับ แบบพี่น้อง ไปก่อน
เด้อจ้ะ
เดี๋ยวซิมปากครับ
อากาศเย็นๆกินเนื้อย่าง
อืม สุดยอด เอา มากินเนื้อย่างได้บ่ได้มากินผัก
กินผัก
ถ้ากินผักนี่ซื้ออยู่ตลาดไปกินก็ได้
สุกประทันทัน
อืม
เดี๋ยว
ต้มเหรอ ทานบ้านนาโฮงอยู่พี่น้อง เราให้ทานโฮงก่อน อะไรคือโฮง
ป่า
โฮงก็คือโฮงก็คือกาแหละครับคือให้มัน ห่อนบึบๆก่อนนะ
ไฟแรงๆ
<laughs> เห็ด
ฟังเพลงไปนะ
ครับ อันนี้เห็ด เห็ดเห็ดเข็ม
น้ำจิ้มอร่อยบ่
อะไรน้ำจิ้มมา
จ้ะ
ได้ปะ ลองจิ้มน้ำจิ้มใหม่เนี่ยไอ้เนี่ยก็
เดี๋ยว
จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว
มีคนตำส้มถึง
ตามเองครับ เป็นไงแซ่บปะ
จับคนละแบบ
เบิ่งผู้เดียวพี่น้อง ผู้เดียวนี่น้ำจิ้มนี่สามถ้วยมันเด้ น้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มแจ่วอันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอ่าสุกี้อันนี้น้ำจิ้มสูตรเด็ดเขาว่าเขาเจ้าเขียนไว้เนาะ มาครับ สามสิบกีบพี่น้อง สามสิบกีบ นี่ต้องเอาน้ำจิ้มแจ่วครับ ครับ อืมได้หนึ่งได้หยังมาอีกคน
อยากกินเส้นเดี๋ยวที่แบบเส้นแก้วมันกินแล้ว
โอ้ปลา
อืม แบบปลาก็มันแซ่บ
นะพี่น้องสุกแน่บ่สุกแน่กินรสแน่ค่อยนิ่ม ถ้ากินดิบก็กินดอก <laughs> บ่
ได้แล้วจ้า
ถ้ากินดิบก็ยังกินอยู่เนาะ ก็นี่กำลังนิ่มนะ ว่า อืมได้ยังสิบ่ว่าแซ่บบ่ ชิมจักตอนหน่อย
หิว
นี่หยังเขาเอิ้นอิหยัง
ใช่
ไก่ทอด
กินอยู่
โอ้มากินผักอีหลีตลอดเนาะ กินแต่ผักแหม
หิว
อืม หิวหิวหิว
ตับ
ปีนปีน
หวานเลยพี่น้องจ้ะ
กุ้งกุ้งโอเคเลย
ตับส่วนไหลมันแข็ง
กุ้งกับหมึกกรอบ <laughs>
เห็ดตะคีบออกไหม
เดี๋ยวคีบเห็ดเห็ดก่อน มะอือนี่สุกไปมะอือเนี่ย มะอือน่าจะสุกแล้วนะ สามสิบกีบไปยังจานหนึ่งเหมือนกัน
เดี๋ยวก็เห็นทาน
ทางกำลังกำลังหง หายกำลังหง ไม่หยังนั่นน่ะ ได้หยังกินนั่น
ฮะ
ได้หยัง
ยัง
สปาเกตตี้ <laughs> มาครับ
ได้แล้วค่ะ
อาจารย์เอาละอัน รางวัลมาให้รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งก็บางสีซื้อไว้แล้ว <laughs> มาครับ จักหน่อยก็สิมีอันจูงกันมาร้องเพลงได้จักหน่อยเนาะ แม่นบ่ จูงกันมาร้องเพลงได้หน่อย ก็ได้หยอดเทื่อละสิบบาท
ไปอยู่ทางช้างค่ะ
<laughs> สุกไปอันไหนสุกแน่ มาพี่น้องมากินน้ำกันที่เนี่ย สุกหลายอย่างแล้ว เอาพ่วมใส่
เป็นยก สปาเกตตี้
อัพ <laughs> ก็มาดูดรูปกันเลย
ถ้าไม่ออกดัง
<laughs>
คือก็ได้
อ้าวจังไหนคือได้กินหวานนะบัดทีนี้
เผ็ดมาให้อิ่มเด้อจ้า
เป็นหยังกับเพชร
เผ็ดน้ำจิ้ม
โอ้ ก็จะจุ่มหลายจ้ะจุ่มหน่อยๆหวานอย่างคอลลาซอง
เอาละซอง แล้วก็มีเม็ดแมงลัก
ถ้ากินข้าวต้องกินหวานพี่น้องนะกินไป ฟุบเฟ่อยู่แล้วเฮาฟุบเฟ่ฟุบว่าจังไดก็ ฟุบเฟ่ <laughs> ออกยำใดก็บ่ถึกยำนั้นยายนิ่งว่า สอนหลายรอบแล้ว <laughs> เดี๋ยวอ่าน
บูบบูบ
ฮะ
บออุบอบุบบุบ
บุ๊บบุฟเฟ่อืมมันฟุบเฟ่นะฟุบนี่คือลมหัวสักเลยนะฟุบเนาะ ฟุบเฟ่เออเอา สรุปแล้วเข้าใจกันพี่น้อง
สาวรถ
<laughs> แต่จะสิว่าจังใดหั่นเถาะ
อันที่เดินสบาย
ตั้งมันก็ไปซื้ออันกาแฟอะไรวะ ครับคาปูชิโน่
อาฟูแบบ
คาปูชิโน่พุ่นเนาะ <laughs>
คือการกับร้านฟอร์จูเนอร์กว่าฟันจูเนอร์
เออ พอ พอยายหนิงอ่ะมัน รถฟอร์จูเนอร์เขาจะไปซื้อรถฟอร์จูเนอร์เพิ่นว่าลูกโทรมาบอกสิซื้อรถฟอร์จูเนอร์ ลูกพ่อโทรมาบอกยายหนิงเขาสิซื้ออันคอนเทนเนอร์ให้ได้ล่ะว่าซั่นเด้ <laughs> ซื้อไปยังแล้วคอนเทนเนอร์ <laughs>
ตอนแรกเติมน้ำปะ
หึน้ำมันเดือดเหรอ
อืมพออย่างชั่ว อืมน้ำจิ้มเนี่ยแซ่บๆจิ้มเนี่ยแซ่บ
มามาพี่ บรรยากาศครับคนเริ่มหลายแล้วพี่น้องครับ โอ้ยไปที่นี่ เกี่ยงหมอเราไปหาน้ำมันย่างอีกแล้วทีนี้
ดูอีกจักชั่วโมง
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆพี่น้อง
กลับแล้วพี่น้องจ้ะ
ครับ อิ่ม <laughs> แน่นท้อง
เยี่ยม ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องที่ติดตามรับชมยายหนิงพาชิมกบเมืองซีพี่น้องจ้า พอกันคลิปใหม่คลิปนี้เนาะ กลับแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
อิ่มแล้วแน่นท้องแล้ว หลับฝันดีครับ